เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม 2563 กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์พร้อมกับเรื่องราวข่าวสารเรื่องที่น่าสนใจในทุกประเด็นทุกมิติของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะในรายการเปิดโลกสื่อสารซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ผ่านทางช่องทางหลากหลายค่ะทั้งจากทาง YouTube นะคะที่ช่อง Telecomradio หรือว่าจะ search หาคำว่าเปิดโลกสื่อสารได้เหมือนกันนะคะรวมถึงแพลตฟอร์มของทางพอดแคสต์ค่ะอย่างเช่น SoundCloud Podbean รวมถึง Spotify ด้วยนะคะสะดวกช่องทางไหนโหลดแอปพลิเคชันลงมาติดเครื่องไว้แล้วอย่าลืมกด follow กด subscribe กด like กดแชร์ในช่องของเราทุกๆแพลตฟอร์มด้วยเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่รายการของเราได้อัปโหลด episode ใหม่ๆขึ้นไปนะคะวันนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่เราจะต้องมาติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยนอกจากเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของการขับเคลื่อนเทคโนโลยีในโลกใบนี้แล้ว ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวแล้วก็การใช้ชีวิตแบบ New Normal จริงๆนะคะ ปีนี้ค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับใครหลายๆคนเลย ด้วยโควิดก็ดีสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ เรื่องราวต่างๆทำให้ปีนี้ค่อนข้างเป็นปีที่ยากมากปีหนึ่งทีเดียว แน่นอนค่ะว่าหลายๆธุรกิจก็ได้รับผลกระทบนะคะ ตลอด 8 เดือน 7 เดือนที่ผ่านมาก้าวเข้าสู่เดือนที่ 8 เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นอะไรที่มันเป็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในด้านการทำธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ ไม่ง่ายเลยจริงๆ แม้กระทั่งอุตสาหกรรม IT ตลาดสื่อสารเองก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าจะรอดในยุคของโควิด แต่ก็ เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราจะต้องเจอไปพร้อมๆกัน แต่ว่าหลังจากนี้คุณผู้ฟัง หลังจากที่เราผ่านพ้นวิกฤตจริงๆของโควิดก็ดี เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของภัยต่างๆในโลกใบนี้นะคะ ก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังจะบอกว่าช่วง2ไตรมาสสุดท้ายก็ว่าได้นี่แหละ เราอาจจะได้เห็นการขับเคลื่อนความคึกคักของตลาด IT กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาด Device เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการเปิดตัวเป็นงาน Unpack ของ Samsung เปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการถ่ายทอดสดมีการรายงานข่าวกันทั้งสื่อต่างประเทศสื่อในประเทศไทย เปิดตัวราคากันมาเรียบร้อยใครสนใจก็ไปจับจองกันได้นะคะ ก็จะมีการเปิดจองกับโอเปอเรเตอร์ทุกค่าย ค่ายไหนแพ็กเกจเป็นยังไงดีลเป็นยังไงนะคะ ก็ลองไปติดตามกันดูได้ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะคะ อย่างเรื่องของโครงข่าย 5G อันนี้ต้องพูดถึงนะ เพราะว่า หลังจากที่เราได้เห็นการเปิดตัวของสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากประเทศใดก็ตาม 5G ที่เป็นสมาร์ทโฟน 5G เนี่ยเริ่มที่จะออกมามากขึ้นนะคะ และแน่นอนว่า อุปกรณ์มาแล้ว ถ้าเราต้องการจะใช้เราก็ต้องอยู่ใน coverage ปี 2020 ต่อจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีก็จะเป็นช่วงเวลาของการ ขยายโครงข่ายนะคะ การลงทุนให้มี coverage 5G ให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นการเปิดศึกของ 5G กันเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราเลทกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ถือว่าค่ายมือถือในประเทศไทยเปิดหน้าสู้กันในเรื่อง 5G กันเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น 5G สำหรับอุตสาหกรรม 5G ในภาคของธุรกิจ 5G ภาคคอน sumer ประชาชนนะคะ ก็จะขยายแล้วก็เปิดให้บริการใน รอบต่อๆไป ภายในสิ้นปีนี้เดี๋ยวคงจะมาสรุปกันว่า ในปี 2020 หรือว่าปี 2563 ค่ายมือถือในประเทศไทยนะคะได้เดินหน้าเรื่องของ 5G ไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว ช่วงนี้จะมีการรายงานข่าวเกี่ยวกับการจับมือกับพันธมิตรในการหา use case แล้วก็ในการที่จะเอานวัตกรรมลงไปในพื้นที่ที่มีความต้องการอย่างเช่นโซนของเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC นะคะตามโรงงานอุตสาหกรรมตามภาคการผลิตต่างๆก็จะเริ่มมีโครงข่ายของ 5G แล้วก็ตัวนวัตกรรมต่างๆเนี่ยลงไปทำเป็นเรื่องของ Digital Infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอล ส่วนในการใช้งาน 5G ทั่วไป ก็จะมี ในส่วนของการขยายโครงข่ายนะคะอย่างของ AIS เนี่ยก็จะมีการขยายโครงข่ายที่เป็น 5G แบบ Stand Alone ซึ่งเป็นสถานีฐาน 5G โดยเฉพาะเลยซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะมาติดตามกันนะคะถามว่าเอ๊ะเรา 5G แบบ Stand Alone กับ Non Stand Alone นี่มันจะยังไงนะคะคือ 5G ที่เป็น Stand Alone เนี่ยเขาเป็นเครือข่ายที่ไม่ได้มีเบสของการทำงาน 4G นะก็คือเป็นสถานีฐานของ 5G โดยเฉพาะที่จะมีเรื่องของความเร็วในการเชื่อมต่อที่เสถียรมากขึ้นแล้วก็จะมีการรองรับการใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นมีความหน่วงต่ำกว่าแบบสถานีฐานที่เป็น non stand alone นะคะซึ่ง non stand alone ที่เราพูดถึงกันนี้ก็จะเป็นสถานีฐานที่มีการผสมผสานกันระหว่าง 4G กับ 5G อย่างที่บอกก็คือว่าจะมี 4G ไว้เป็นฐานนะคะส่วน 5G ที่เป็น stand alone เนี่ยเบื้องต้นจะไปอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครบางพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ของ EEC ซึ่งได้ทำการวาง network กันไว้ขยายโครงข่ายกันไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วกรกฎาคมนะคะที่ผ่านมานี้เองแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆเข้าใจว่าภายในสิ้นปีนี้นะน่าจะได้ coverage ประมาณ 50% ของพื้นที่ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาด้วยนะเรื่องของอุปกรณ์ก็ยังไม่พร้อม บริการที่จะใช้งานกับ 5G ก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่นักความเร็วของ 5G มันทำอะไรได้มากกว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่จะเอามา วัด speed test กันว่านี่ได้ความเร็วขนาด1กิกนะคะหรือว่าได้ความเร็วกี่ร้อยเมกอันนั้นเราไม่ได้ ให้เป็นความสำคัญหลักของการใช้งาน 5G 5G ที่สำคัญในภาคของคอน sumer ทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็คือเรื่องของพวกอุปกรณ์อัจฉริยะการทำ smart city นะคะเมืองอัจฉริยะอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มีการสื่อสารระหว่างกันอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน IoT ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันรวมถึงเรื่องของ Virtual Reality นะคะหรือว่า AR แม้กระทั่งที่จะเป็นตัวของ MR คือ Mixed Reality ที่จะสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจมากมายแล้วก็แน่นอนว่าสร้างความสบายให้กับเราที่เป็นผู้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือความคืบหน้าของปีนี้นะคะและแน่นอนว่า สิ้นปีนี้จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงกันบ้างเพื่อเป็น ข้อมูลสำหรับปีหน้าในการปรับตัวนะคะทั้งหมดนี้เรามาติดตามไปพร้อมๆกันอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้ใช้งานทั่วไปมากแต่มีความสำคัญในด้านขององค์กรกำกับดูแลนั่นคือการสรรหากรรมการกสทช.ชุดใหม่ที่ชุดเดิมนี้ดำรงตำแหน่งกันมา เรียกว่าเกือบ10ปีได้นะคะน่าจะนะคุณผู้ฟังตอนนี้เราก็ต้องมารอดูว่าการสรรหากสทช.ชุดใหม่ซึ่งในชุดใหม่นี้จะมีอยู่7คนด้วยกันนะคะ7สิงห์ของกสทช.ชุดใหม่ จะเป็นยังไง จากข่าววันนี้ในข่าว Clipping News เนี่ยคุณผู้ฟัง มีการพาดหัวข่าวนะคะจากของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขามีการพาดหัวว่าเร่งสรรหากสทช.ชุดใหม่เริ่ม14สิงหาคมก็เป็นอะไรที่เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะองค์กรกำกับดูแลนี่ก็มีบทบาทในเรื่องของด้านการกำกับดูแลจัดสรรคลื่นความถี่และอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นอีกหนึ่งความสำคัญด้านของ regulator นะคะก็เป็นสิ่งที่เราคงจะติดตามกันในเรื่องของ IT ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ส่วนที่ต่างประเทศวันนี้คงไม่ต้องเดาว่าข่าวจะรายงานเรื่องอะไรแน่นอนว่าอีเวนต์เมื่อคืนนี้นะคะกับงาน Unpack ของ Samsung ต้องบอกว่าเปิดตัวได้ไม่ เหนือความคาดหมายคุณผู้ฟัง ก็จะมีทั้งตัวสมาร์ทโฟนนะคะไฮไลท์ก็อยู่ที่ Galaxy Note 20 แล้วก็ตัวของ Galaxy Fold นะคะแล้วก็ยังมีเป็น Galaxy Buds มั้งที่มีการพูดถึงกันมากๆนะคะพร้อมกับเปิดราคาและสเปคด้วยราคาในประเทศไทยราคาศูนย์ก็ออกมาแล้วใครที่สนใจลองไปเช็คราคาเช็ครุ่นดูนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นที่เป็นรุ่นเรือธงเป็นรุ่นไฮไลท์ของปี 2020 เหมือนกัน ส่วนเรื่องอื่นๆที่เราจะมาไล่เรียงกันนะคะก็จะมีบริการของ Instagram ตัวใหม่ค่ะที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ เหมือนกับ TikTok เลย TikTok นี่ก็ถือว่าเป็นแอปที่ พุ่งแรงมากๆเป็นแอป in trend แต่ว่าก็เหมือนมีอุปสรรคคอยขัดขวางเรื่องนี้ก็คงจะทราบกันดีแล้วนะคะ เรื่องของการแบนแอป TikTok ในหลายๆประเทศ ซึ่งไทยไม่ได้แบนกับเขานะ เราก็ยังใช้งานกันได้อยู่ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของนวัตกรรม 3D Printing นะคะ ก็คือปริ้นแบบ 3 มิติที่จะเริ่มมีการใช้งานกันมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับตัวของเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เราจะมาดูกันว่าคราวนี้เป็นข่าวที่จะเอามาใช้พิมพ์อะไรกันนะคะ ส่วนเรื่องของ Google Assistant วันนี้ก็มีการอัปเดตฟีเจอร์ในส่วนของตัว Family Bell นะคะ ที่ เป็นการแจ้งเตือนระหว่างผู้ปกครองกับเด็กนะคะ ในการให้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว และเรื่องราวอื่นๆ เดี๋ยวในช่วงหน้าจะมาไล่เรียงกันทั้งหมดนี้ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ช่วงนี้เราไปอัปเดตเรื่องของ 5G ในประเทศไทยกันบ้าง ก่อนที่จะเปิดให้บริการ 5G ในช่วงของต้นปีที่ผ่านมา เราจะสังเกตได้ว่าในปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ฟังจะมีการเปิดทำ use case การร่วมมือกันระหว่างบริษัทภาคเอกชนหน่วยงานภาครัฐรวมถึงสถาบันการศึกษาเยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อเป็นการสร้าง use case ของ 5G เดินหน้ากันมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดทาง AIS เองก็ร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการสร้าง use case นะคะของ 5G อย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่ร่วมกันสร้างผลงาน เป็นงานวิจัยเอาออกมาช่วยสร้างความสะดวกสบายสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในช่วงของโควิด -19 ออกมาแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องนี้ก็ยังเดินหน้ากันต่อไปค่ะ ในส่วนของการวิจัยการค้นหา use case ต่างๆนะคะ ที่จะเอามาพัฒนาเป็นไอเดียด้วยเทคโนโลยีอย่าง 5G รวมถึง AI IoT ทั้งหมดนี้เราถือว่าเป็นเทคโนโลยีใน ยุคของ 5G หมดเลยนะคะ ซึ่งมีการร่วมมือกันทำการทดลองหา use case กันมาตั้งแต่ปี 2561 ถ้าจะจำกันได้ก็ประมาณปีนั้นแหละนะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ร่วมมือกันกับหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดศูนย์ที่เป็น 5G AI แล้วก็ IoT ที่เป็น Innovation Center นะคะ อันนี้ก็ภายใต้การสนับสนุนจากกสทช. แล้วก็ยังมีศูนย์ทดสอบ 5G Live ที่ชื่อว่า 5G Garage Innovation Lab ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการร่วมการพัฒนา use case ต่างๆ ในทุกๆอุตสาหกรรม แล้วก็สนับสนุนระบบสื่อสาร Digital Infrastructure สำหรับ use case ในภาคสาธารณสุข ที่ได้นำมารับมือกับโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยความร่วมมือที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายค่ะ อย่างเช่น การร่วมนำเสนอเทคโนโลยี 5G และอื่นๆที่เกี่ยวข้องในศูนย์ 5G AI IoT Innovation Center นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงาน กสทช.และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ยังมีการเตรียมเปิดเป็นศูนย์ 5G Garage Innovation Lab ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง AIS และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้การสนับสนุนจาก กสทช.นะคะ ก็จะเป็นศูนย์ทดสอบ 5G แห่งแรกที่ สามารถลงมือพัฒนาจริงภายใต้เครือข่าย 5G ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์กับนิสิตนักศึกษาคณาจารย์นักพัฒนาใน 5G Ecosystem ค่ะ สามารถเข้ามาใช้พื้นที่เป็นที่ทดลองเรียนรู้นะคะ เป็นพื้นที่ของการศึกษานวัตกรรม 5G ในทุกแง่มุมค่ะ ก็จะมี อุปกรณ์จะมีความพร้อมหลายๆด้านที่นักพัฒนาต้องการนะคะ ก็มีพร้อมเลยในแลบตัวนั้น แล้วก็ในส่วนของ Robotic แล้วก็ 5G อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะว่า ถูกนำมาใช้ในช่วงของโควิด -19 แล้วก็เห็นผลนะคะได้ผลประสบความสำเร็จอย่างดีเป็นความร่วมมือกันกับนักวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะที่เตรียมนำนวัตกรรม IoT AI แล้วก็ Robotic กับ 5G เอาเข้ามาประยุกต์ใช้คราวนี้ใช้ในเขตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยพื้นที่รอบๆนะคะก็จะเหมือนเป็นศูนย์เทคโนโลยีดิจิตอล ภายในตัวเลยก็ในอนาคตเข้าไปในจุฬาก็อาจจะเห็นหุ่นยนต์เห็นนวัตกรรมอะไรต่างๆก็จะเป็นเรื่องที่น้องๆนิสิตนักศึกษานะคะก็จะได้รับประสบการณ์ตรงนี้รวมถึงตัวของตัวรถยนต์ไร้คนขับด้วยที่ทำการทดลองกันมา ระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะก็คงจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นและที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับปีนี้นั่นก็คือเรื่องของการสนับสนุนระบบของ Digital Infrastructure นะคะให้กับ ในวงการสาธารณสุขนะคะในการทดสอบหุ่นยนต์ต้นแบบในการรักษาต่างๆ ก็จะมีทั้งเรื่องของ Telemedicine การควบคุมจากระยะไกลและอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของ Telemedicine ที่เป็นการแพทย์ทางไกลและความสำคัญของระบบนี้คือเรื่องของ latency ที่ต้องการการ ตอบสนองที่รวดเร็วนั่นคือ latency ที่ต่ำมากๆนะคะก็เป็น อีกหนึ่งความสำคัญของ 5G เลยก็ว่าได้การตอบสนองกับคำสั่ง response rate response time เนี่ยจะต้อง มาเร็วไปเร็วนะคะต้องไม่มีดีเลย์ว่าอย่างนั้นเถอะนี่ก็คือสิ่งที่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม จะบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมมือถือก็คงจะไม่ได้นะคะคงต้องเรียกว่าเป็น Digital Service Provider คือเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิตอลน่าจะครบวงจรเลยเพราะว่า 5G มันไม่ได้พูดถึงแค่ ตัวสัญญาณโทรศัพท์มือถืออีกต่อไปนะคะก็จะกลายเป็น เรื่องที่เราจะต้องมาขยายกันมากขึ้นแล้วล่ะคุณผู้ฟัง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับประเทศสำหรับคนไทยด้วยเพราะว่าเราอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์ ใกล้ตัวเรามากขึ้นเห็นหลากหลายมากขึ้นอาจจะต้องมีการทำความรู้จักกับหุ่นยนต์หลายๆตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่เราอาจจะยังไม่คุ้นชินเจอหน้ากันอาจจะยังงงๆเอ๊ะใช้งานกันยังไงแต่ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้ เราต้องมีการเริ่มต้นกันทั้งนั้น ส่วนจะเป็นยังไงต่อไปหุ่นยนต์ที่มีการพัฒนาที่มีการวิจัยจะนำไปช่วยงานใช้งานที่ไหนยังไง เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า เราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะ ติดตามได้ในรายการเปิดโลกสื่อสารทาง YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify ค้นหาได้กับภาษาไทยนะคะ ก็รายการเปิดโลกสื่อสาร หรือเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Telecomradio นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมไป กดไลค์กด Follow ที่แฟนเพจของเราด้วยนะคะ ก็จะมีการ อัปเดตเรื่องของรายการในแต่ละวันแต่ละ episode แต่ละช่องทางให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือการขับเคลื่อนในด้านนวัตกรรมในประเทศไทย ส่วนต่างประเทศอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของงานเมื่อคืนซะส่วนใหญ่ในการ รายงานข่าวนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมี ความน่าสนใจในบริการฟีเจอร์บางอย่างที่ก็จะเปิดตัวกันเร็วๆนี้ หนึ่งในฟีเจอร์ที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากนั่นคือฟีเจอร์ของ Instagram ค่ะ ที่ชื่อว่า Instagram Reel เป็นฟีเจอร์วิดีโอสั้นๆ 15 วินาที รูปแบบวิธีใช้เหมือนกับ TikTok เลยนะคะ เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ หลังจากที่เปิดทดสอบในอินเดียมาสักพักหนึ่ง น่าจะเดือน 2 เดือนที่แล้วนะคะ ตัวของ Instagram Reel เนี่ยเป็นการอัดคลิปวิดีโอสั้นความยาว 15 นาที แต่สามารถใส่เสียงเพลง ใส่เอฟเฟกต์ใส่ลูกเล่นต่างๆ ได้เหมือนกับ TikTok ไม่มีผิดเลย แล้วก็สามารถแชร์ลง Instagram ได้ตามปกตินะคะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ออกมา เพื่อสู้กับ TikTok ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง แล้วก็ตอนนี้ ได้รับการแบน <laughs> อย่างสูงเลยเหมือนกันนะคะ ในหลายๆประเทศ แต่ก็อย่างว่าคุณผู้ฟัง เรื่องของแอปพลิเคชัน เรื่องของกระแส ช่วงนี้ก็จะมีให้เห็นเป็น พักๆเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอามาอัปเดตให้ฟังแล้วกัน ส่วนใครที่จะมาเล่นหรือไม่เล่นยังไง เดี๋ยวคงมี feedback กลับมา เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย ดาว TikTok คือคนที่เป็นคนดังใน TikTok เนี่ย พอมีข่าวแบน คุณผู้ฟังก็เหมือนเริ่มที่จะหาช่องทางอื่นในการที่จะ present คลิปของตัวเองนะคะ ก็อาจจะเป็น ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียมีมูลค่าเหมือนกันนะมีการสร้างรายได้ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง YouTube หรือแม้กระทั่ง Twitch ที่เป็น ของ Amazon สายเกมเนี่ยก็จะมีการทำรายได้กันนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวทั่วไปที่เอามาอัปเดตให้ฟัง ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนะ แต่ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานได้ในบางประเทศเท่านั้น เป็นฟีเจอร์ของ Google Assistant ค่ะ เขามีการเพิ่มตัวที่ชื่อว่า Family Bell ในช่วงที่เด็กๆเนี่ยจะต้องทำงานนะคะ ต้องเรียนออนไลน์ ต้องมีกิจกรรม ก็จะมีการตั้งค่าให้ผู้ช่วยอัจฉริยะเนี่ยแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาอย่างเช่น ตอนนี้น้องๆบางคนยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ ก็สามารถแจ้งเตือนได้นะคะว่าต้องเรียนออนไลน์แล้วนะ หรือว่าแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาพัก เมื่อถึงเวลาอ่านหนังสือทำการบ้านหรืออะไรต่างๆแบบนี้ โดยฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ย จะใช้งานได้ในภาษาอังกฤษ จะเริ่มต้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา อินเดีย และออสเตรเลียก่อนเป็นเบื้องต้น และหลังจากนั้นก็คงจะ ค่อยๆทยอยขยายการให้บริการกันต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่คุณพ่อคุณแม่น่าจะชอบกัน ไปกันต่ออีกเรื่องนึงนะคะ พูดถึงเรื่องเทรนด์ของ 3D Printing หรือว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่ตอนนี้ต่างประเทศก็เริ่มมีการพูดถึงการผลิตผ่านการใช้งานเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เราก็จะนึกถึงการผลิตสิ่งของที่เป็นของเครื่องใช้นะ อย่างเช่นรองเท้ากระเป๋าหนัง หรืออะไรพวกนี้ แต่ปรากฏว่ามันมีข่าวว่า KFC ที่เป็นร้านไก่ทอดเนี่ยแหละคุณผู้ฟัง กำลังทำงานร่วมกับบริษัทวิจัยของรัสเซียเพื่อที่จะพยายาม ผลิตนักเก็ตจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติ เขาบอกว่าเป็นการทดลองเพื่อรองรับปัญหาขาดแคลนอาหารในอนาคตนะคะ ถือว่าเป็น ความพยายามอย่างหนึ่งที่ ร้านแห่งอนาคตอาจจะไม่ใช่ คนมาทอดหรือว่าอาจจะไม่ใช่การผลิต อาหารในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกัน คือเราก็ยังนึกไม่ออกคุณผู้ฟัง เครื่องพิมพ์3มิติจะมาพิมพ์นักเก็ตไก่ ฟังแล้วมันก็แปลกๆนะคะ แต่ว่า KFC เขาประกาศนะบอกว่านักเก็ตที่ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์แบบ Bioprinting เนี่ย จะพร้อมให้ทดลองกินในสิ้นปีนี้ในบางประเทศรอดู feedback นะคะว่าเป็นยังไง คือนักเก็ตตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Bioprint นะคะที่ เขาบอกว่าจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเนื้อไก่ โดยก็ไม่ได้บอกว่าวัตถุดิบมันจะเป็นอะไรจะเป็นเนื้อไก่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะก็ถือว่าเป็น เรื่องเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกแห่งเทคโนโลยีนะคะ ประจำวันนี้ วันพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามไปพร้อมๆกันกับรายการเปิดโลกสื่อสาร ที่คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ผ่านช่องทางทั้ง YouTube SoundCloud Podbean และ Spotify สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดเครื่องเอาไว้ได้นะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือจะฟังผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกัน ช่องทางการรับฟังนะคะ ไปติดตามกันได้ที่ facebook.com/telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรักครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสารค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ